อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อเล่นเกมก็เบื่ออะไรเบื่อเบื่อหมด
ชักว่าวเลยสัส
โอ้ตึงตึงตึงตบ ตึงตึงตึง
บอกใครวะ
บอกใครวะ
เออมันไอ้ตายตาย ระวังมันอยู่ข้างบนบ้านนู่นน่ะมันอยู่บนหลังคาแล้วน่ะไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างละเข้าไปข้างในบ้านดิไม่เข้าข้างในบ้านน่ะ เชี่ย เว้ย
เออ
นะ
โอ้
เฮ้ยระวังนะเว้ยเบอร์สองมึงอย่าเอา airdrop รีบมึงก็ตายหมดเพื่อนคนนี้ไปหาชุบเพื่อนคนหนึ่งคน
ไม่เอาพี่โทษทีพี่
ถ้าเย็บเหรียญน่ะไปชุบว่าชุบได้สองคนน่ะ
เหี้ยอะไรคนเดียวพอ
ชุบใครได้สองคนชุบได้800 2 800สองคนอะชุบได้
อะไรบ้านพ่อ
อ๋อกายเหี้ยอะไรโคตรแรงเลย